นี่บั้งไฟสิบล้านเอาขึ้นรถเข็นแล้วพี่น้อง ขึ้นรถเข็นแล้วครับ บั้งไฟล้าน ขึ้นรถเข็นแล้วพี่น้อง อ้าวรถเข็นแล้วครับ บั้งไฟล้าน พี่น้องเอา เอาไปขึ้นฐานแล้วครับพี่น้องเอาไปขึ้นฐานแล้ว เอานางต่อสิบนางต่อเงินบั้งไฟล้านครับพี่น้อง ต่อบั้งไฟล้านครับ ตอนนี้บั้งไฟล้านกำลัง เข็นไปสู่ฐานครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งด้วยกันเนาะ บั้งไฟล้าน จุดบั้งไฟล้านก่อนเนาะไปจุดบั้งไฟสิบล้านครับพี่น้อง เอ้ย เอาขึ้นโน่นครับพี่น้อง เออ ตามไปฐานกันครับพี่น้อง เป็นบั้งไฟล้านครับพี่น้อง กำลังเอาขึ้นฐานเนาะ นี่กำลังเสียบั้งไฟล้านขึ้นฐานครับพี่น้องเป็นทีมงานเทพเวลาครับพี่น้องเนาะ เป็นบังลานครับพี่น้อง บังลานเนาะ เอาขึ้นฐานครับ เป็นทีมงานเทพเวลาครับพี่น้องเป็นฐานเหล็กเด้อพี่น้องฐานเหล็ก มื้อนี้มีบังลานบังหนึ่งแล้วครับสิบล้านบังหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าสิบล้านจูทีหลังเนาะ เอาบังลานก่อนครับพี่น้องกำลังเอาขึ้นฐานเนาะ ครับก็มาเบิ่งด้วยกันกับบาวสกันครับพี่น้องพี่น้อง
ครับพี่น้องที่ไปเมืองของไฟล้าน นะครับฝากไปเบิ่งเรื่อง
ทีมงานเทพเวลาครับพี่น้อง
อยู่ใต้ฐานครับเด้อ อยู่ใต้ฐานเนาะ ไปที่ความพร้อมครับไปของไฟน้อยนะครับหมายไหนเนาะครับ
เป็นบั้งไฟล้านเด้อพี่น้องกำลังเอาขึ้นฐานครับพี่น้องบั้งล้าน เป็นบุญบั้งไฟประเพณีครับพี่น้องเป็นบั้งไฟล้าน อ๋อเดี๋ยวพาเบิ่งเสาต่อครับพี่น้องเสาต่อเนาะ อ๋อเบิ่งด้วยกันครับเอาขึ้นฐานเนาะ บั้งไฟล้านครับพี่น้องบังบังล้านบังล้าน เอา ดึงซอยกันพี่น้องดึงซอยกันใหญ่แห้งโพด
อย่า
ไป
อันตรายนี่ โยกลูกโยก โอ้ยหมอลำหมอลำ
ไป ไป ลงไปครับ โอ้ใหญ่แห้งขึ้นยากครับพี่น้อง ซอยกันครับพี่น้องซอยกันบั้งไฟล้านครับพี่น้อง
หมอลำหมอ ขอบคุณครับ
ไฟล้านเด้อพี่น้อง
หมอลำเด้อหมอลำ
โอ้ขึ้นได้เรียบร้อยพี่น้อง
มาแล้ว ลงไปทองแตกนะครับ หมุนปักปินเลย
เป็นสาวต่อครับพี่น้องเป็นสาวต่อ ของไฟล้านเนาะมื้อนี้ ขึ้นวางไฟล้านขึ้นแน่นอนครับสาวต่อกันยังงามครับพี่น้อง สาวต่องามขึ้นแน่นอนมื้อนี้ครับ สาวต่อ สาวต่อเงินล้านครับพี่น้อง สาวต่อของไฟล้านครับพี่น้องโอ้บอกผิดอีกแล้ว สาวต่อของไฟล้านครับพี่น้องครับ
แล้วเนาะครับเนาะครับขออนุญาตด้วยจ้าขออนุญาต
ตอนนี้กำลังมาตกแต่งไฟลานครับพี่น้องหมองไฟลานเนาะ ไฟลานอยู่ในฐานครับพี่น้องเดี๋ยวเรามารอเบิ่งด้วยกันว่าจะขึ้นบ่มื้อนี้ครับ ของทีมงานเทพเวลาครับพี่น้อง เป็นบั้งไฟลานครับพี่น้อง ที่อยู่ในฐานตอนนี้กำลังมาตกแต่งเนาะ บั้งไฟล้านครับพี่น้อง ของทีมงานเทพเวลา ตอนนี้กำลังมาตกแต่งไฟอยู่ครับพี่น้องเนาะ เป็นบั้งล้าน เดี๋ยวเราไปรอลุ้นด้วยกัน ว่าจะขึ้นบ่มื้อนี้ของทีมงานเทพเวลาครับพี่น้อง
ช่างออสกูกาสิงห์มีงานมีการติดต่อได้นะครับ เอาบางน้อยครับหมายเลขสิบหกพิงพวยหมู่สี่สามสองหนึ่งไปครับ ไทยนะครับ อย่าไปหาไอ้โดมนะ พอได้นะไอ้โดมจะพาไปทัวร์นะ <laughs> นั่งหางเครื่องจากช่างออสบ้านกูกาสิงห์อำเภอกาสีพิสัย พี่น้องยับออกนะครับผู้สับสวิตล่อนำสัญญาณจากผมเด้อจังคอยสับนะครับล่อสัญญาณจากผมก่อน พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน ก้มกราบเจ้าแม่นางน้อยธรณีไหวเจ้าที่ไหวเจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกร่วมกับทีมงานเทพเวลานำบั้งไฟล้านบ้านบางนี้มาสู่เพื่อชัยชนะบ่ได้ข่มบ่ได้กายขอให้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัยบังแรกจนถึงบังสุดท้าย อ่ามึงก็ได้ล้านไปน้ำมึงก็ได้แสนไปพร้อม ขออนุญาตครับขออนุญาต ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานเทพเวลาบั้งไฟล้านจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลงฟัง
โอ้
เสียงปรบมือดังๆไปลงมา
ขึ้นแข้งแห้งพี่น้อง โอ้ขึ้นคักเลยขึ้นแข้งแห้งปานบังบังแสนเลย
ที่นี่เลย
ขึ้นคักครับพี่น้องบังไฟล้านขึ้นปานบังแสนพี่น้องโอ
หมุนออกจากกองเลยนะครับหมุนออกจากกองเลย
้ ขึ้นดีแห้งครับพี่น้องขึ้นดีแห้ง
การเดินทางเนียบมาก
โอ้ขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้องเฮา
ๆล่างไปลูกล่างไป
โอ้ขึ้นคักครับพี่น้อง
อ่ายอดบริจาค ขององค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อนี้สิได้หน่อยหลายอันไหนนะครับได้จักบาทติดตาม
ปิดสูงแห้งครับพี่น้อง
มันจะลงจังไหนสร้างมันเถาะมันขึ้นง่ามปานนี่
ปิดสูงแห้งครับพี่น้องเนาะเป็นบั้งไฟล้านครับพี่น้องปิดสูงแห้งของทีมงานเทพเวลาครับพี่น้อง
Test ฮัลโหลหนึ่งสอง
โอ้เบาแห้งครับพี่น้องเผาซาครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล
เผาซาแห้งครับพี่น้องเผาเรื่อยๆครับ
ยังเผาอยู่นะครับ
สมเด็จ
เผาเรื่อยอยู่เหนือเมฆครับพี่น้องอยู่เหนือเมฆ
เผาหนาอยู่ คันคิดว่าจะเบาเราเผาเข้าไป
อยู่เหนือเมฆก่อนนะครับพี่น้องอยู่เหนือเมฆพอดีครับ
ของใหญ่มันสิดีไปนาดอก
โอ้
ฮัลโหลเซ็ก
ขึ้นสูงแห้งพี่น้อง
อ้าวเอาหลายหูหลายตาเมืองซอยกันบัดนี้
กรรมการหาบ่พอครับพี่น้องแต่ว่าคือคือสู้ขึ้นสูงแห้งครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องหาบ่พอเนาะ กรรมการว่ามันขึ้นสูงครับพี่น้องขึ้นสูงขึ้นงามเปิดสูงแห้งแต่ว่าปรากฏว่าหาบ่เห็นครับพี่น้อง กรรมการบอกว่าหายครับพี่น้องบั้งไฟล้านหายครับหาบ่พอครับพี่น้อง ว่าจะได้ลุ้นแน่จังน้อยเลยบ่ได้ลุ้นซ้ำว่าได้หลายปานใดเนาะ บ่ได้ลุ้นครับพี่น้องกรรมการประกาศหายหาบ่พอเรียบร้อยครับพี่น้อง
บังไฟน้อยก็เบอร์สี่สิบเก้าพร้อมขอทีครับสามสองหนึ่งไปครับเบอร์สี่เก้า
เอา เอา เบิ่งด้วยกันครับพี่น้องเอา บั้งไฟล้านแค่นี้กันครับพี่น้อง หายครับพี่น้องหายเนาะ ครับพี่น้องเอาหายหาย